หายหน้าหายตาไปเลยนะงานยุ่งเลยสิท่าค่ะงานใกล้จะเริ่มแล้วอ่ะมีอะไรต้องทำเยอะเลยคิดเยอะด้วยหรือเปล่าอืมทำไมต้องอายเนเวอร์ไลอะลูก สายตามันหลอกกันไม่ได้นะคะการมองตาจะทำให้เรารับรู้ถึงอารมณ์ความรู้สึกและก็ตัวตนของอีกฝ่ายโดยที่ไม่ต้องพูดอะไรเลยสักคำถ้าอยากรู้ว่าใครชอบเราอะ <c oughs> แค่มองตาก็รู้แล้วว่าเขาคิดยังไงแต่ในทางกลับกันน่ะ ถ้าเราไปทำอะไรผิดเราก็ไม่อยากให้ใครมองตาเพราะกลัวว่าอีกฝ่ายจะรู้ว่าเราไปทำอะไรไม่ดีมาหรือว่ากลัวเขาจะรู้ว่าเราไม่ได้เป็นคนดีอย่างที่อยากเป็นนะคะ แล้วรูปงานเปิดที่เป็นรูปแอร์เราลูกอยูปป่ไหนล่ะเป็นอะไรหรือเปล่าแม่คะเพียวเป็นคนเร็วใช่ไหมเกิดอะไรขึ้นลูก คือพี่แอร์เขากลับมาแล้วค่ะเขาจะหย่ากับสามีแล้วแต่พี่ยวลักเขาไม่ได้อะเพราะว่าเพราะผู้หญิงที่ชื่อลอบใช่ไหมพีวไม่รู้ต้องทำยังไงแล้วอะไม่ว่าเลือกทางไหนอะ ก็มีคนเสียใจอยู่ดีอะแม่ถ้าตัดความรู้สึกผิดออกไปตอนนี้ใครทำให้เพียวมีความสุขที่สุดลูกลอฟค่ะแต่ว่าฟังนะถ้าอยู่แต่กับอดีตหรือมัวแต่ห่วงอนาคตมันไม่ได้ทำให้ตอนนี้ดีขึ้นหรอกฟังเสียงหัวใจตัวเองลูก แม่เชื่อนะว่าทุกความเสียใจเนี่ยมันจะมีเวลายเยียวยาได้เสมอแม่ ผู้บานนั้นน่ะเขาใช่ไหมคะ กับคุณที่ไม่หัวหลักนะคะมันก็เหมือนเวลาเราติดยาติดเหล้านะคะคุณลอฟมันตื่นเต้นแค่ชั่ววูบหลังๆก็คลื่นไส้มวนท้องแห้งแล้วก็กลับไปกินอีกเหมืนอนขึ้นรถไฟเหาะเลยเนาะโรลเลอร์โคสเตอร์อะนั่นแหละวิธีเดียว ที่จะออกมาได้นะ out of sight out of mind แบบนี้ได้ไมั้ยพี่อยากคุยกับเราจริงๆนะคงจะเหลือแค่หนทางเดียวเท่านะต้องปล่อยหัวใจให้ร้อยไปกับเธอ อสายคุณลอฟค่ะถ้ามีคนชื่อเพียวโทรมาให้บอกว่าลอฟไม่อยู่ยังตัดใจไม่ได้ละสิถ้าอืมเป็นอย่างนี้มันก็ดีแล้วอะแอบเป็นอะไรอะอกหักเพียวเขามีคนอื่นไปแล้วนะแล้วแอร,รู้ไหมว่าเป็นใครเราคอาเล่นไม่รับสายแกเป็นอาทิตย์อย่างเงี้ยแกจะเอาอยัางไงต่อวะรู้แค่ว่าครั้งนี้ฉันจะไม่เป็นฝ่ายรอยอีกต่อไปแล้วอะ